สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พามาเบิ่งหมอกเด้อจ้า หมอก หมอกลงบักงามหนึ่ง พุ่นพระจันทร์ยังไม่ละหายไปเลยกับดาว งามงามพี่น้อง พุ่นน่ะ ตอนเช้าเช้า วันนี้มื้อนี้ท่าสิร้อนหลาย เพราะว่าแดดน่าจะแรง หมอกหนา หมอกหนากว่าทุกวัน ท้องฟ้าสวยงาม เฮ้ย พุ่นน่ะ หมอกลง แต่ว่าเบิ่งคือจั่งบ่แม่นเมื่อวานนี่ล่ะเนาะ เมื่อวานมันน่าสิหนากว่านี้บ่ วันนี้ดูแบบว่า บางๆหน่อย โอเค ป่ะ เราเข้าบ้านกัน หึ แสงไฟอะไรเนาะ แสงไฟอิหยังเหลี่ยมมาบๆอยู่นั่น หึ ไฟอะไร โอ้ เริ่มเห็นหมอกเยอะแล้วทุกคน เดี๋ยวเรานั่งรอสักพักก่อน เริ่มเห็นหนามาแล้ว โอ้ my god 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 อืม เริ่มเห็นความสวยงามชัดขึ้นแล้ว ไปย่างไปเบิ่งนี่จักคราวก่อน เราเดินไปดูใกล้ๆแป๊บหนึ่งก่อน เพื่อจะได้เห็น เฮ้ย สวยมากเลย พูดนะ ปื๊ดทุกคนดูนี่ ยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะคะทุกคน เราไปดูไกลเกินเมื่อกี้ เดี๋ยวพานั่ง เบิ่งไกลๆเลย โอ้สวยมากเลย ทะเลหมอกของ เรา พูดนะ เป็ด หมอกด้วยจ้านี่เด้อ มันใส่หัวแล้วแล้วมั้งเนี่ยหัวเปียกหมดแล้วเนี่ย ปื๊ดงามคักพุ่นอ่ะ ไอ้ยา สวยมากเลย เดี๋ยวเรานั่งดูสักพักหนึ่งก่อนนะ หัวเปียกหมดแล้ว หมอกลงหัวหมดแล้ว ปื๊ดบักงามหนึ่ง ทุกคนดูค่ะทุกคนดูค่ะดูค่ะ เราไม่ต้องไปไกลถึงเพชรบูรณ์ เราอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าน่าจะไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานน่าจะเยอะกว่านี้นะคะทุกคน เอ้ย อืม พุ่นน่ะ โอ้โหอีสานบ้านเรา หัวเปียกหมดแล้วหมอกลง ดูรอบๆกัน พุ่นน่ะ พุ่นบ้านเราเห็นแต่หลังคาอยู่โน่นจ้ะ จึบ สวยงาม ฝั่งนี้เป็นป่า ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อจ้าหมอกหลายคือทางพี่บ่ เช้าๆมาหมอกสิหลายคักหลายแน่ เอ้ยเริ่มจางแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มแจ้งแล้ว ไปจ้ะทุกคนเราเข้าบ้านกันเถอะ โอ้ย มันเริ่มจางแล้วตัวนี่ ไปจ้าเข้าบ้านกันจ้า ไป ไปเบิ่งกันย้ายแล้วไป พากตีละครั้งแล้วเด้ พระตีระฆังแล้ว ยายเตรียมตัวแล้ว หมอกลงหัวเปียกเลย เราไม่ได้ใส่หมวกมา สิบ่ค่อยได้มาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า สิได้เบิ่งแต่เสาร์อาทิตย์นี้เนาะ เพราะว่าทำงาน นู่น โอ้ย สวยสวยสวย อืม นู่นเลย อยู่อยู่นี่ยิ่งสวย เฮ้ย พากตีละครั้งแล้ว ดาวดวงจันทร์เหลือนิดนึง พามาดูบรรยากาศทุ่งนา ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปนี้เอาเด้อ มาเยี่ยมมายามบ้าน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปคุณยายเนาะ ผิดพลาดประการใดกะ อย่าถืออย่าซาอย่าโกรธกันเด้อ บางทีอาจจะมีคำพูด ที่ไม่ดีบ้างเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคน Thank you for เอฟ ซี in nation ส่วนมากจะต่างประเทศก็จะเข้ามาชมเยอะนะคะ เพิ่นบ่เคยเห็นบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ เวลาไลฟ์สดนี่ก็สิมีแต่ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศที่เพิ่นพิมพ์มาเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณเด้อจ้า จั่งใดก็ขอให้ทุกคนไปกดติดตามเพจยายในเด้อ ชื่อเพจยายอำคา พาเพลินกับเขยหล่าพาแซบนะคะ จะรังสรรค์คลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยจ้า แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนเนาะ เงินส่วนหนึ่งที่เราได้มาเราเอาไปทำบุญนะคะทุกคน โอเค ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างแดน ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประจำทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศนะคะ ที่คอยสนับสนุนดูเพจของเราเนาะแล้วก็ดูช่องของเราอ่าแล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามเพจให้แหน่เด้อจ้าเด้อเพจยายอำคาพาเพลินกับเขยหล่าพาแซบนะคะ อาจจะมีคลิป นิดนึง แต่ก็จะพยายามลงให้ทุกคนดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า